สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวน้องอรทัยค่ะ มาพบกันในช่วงเช้านี้นะคะ วันนี้นะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะที่ สั่ง มันแก้วข้าวโพดแล้วก็ไข่เค็มนะคะ จากช่องปอปอนะคะมาให้ กับครอบครัวน้องอรทัยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆเลยนะคะ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ขอให้ ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทำกิจการงานอะไรค้าขายอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนะคะ สาธุสาธุค่ะ บุฟเฟ่ผลไม้แต่เช้าเลยน้องอรทัย <laughs> บุฟเฟ่ผลไม้แต่เช้าเลยนะคะ พอดีข้าวโพดต้มนะคะต้ม ไว้นะคะ ในช่วง ค่ำนะคะ ในช่วงค่ำ ก็เลยจัดให้น้องนะคะ ในช่วงเช้านี้นะคะ โอ้อร่อยอร่อยมากเลย ตอนนี้น้องอรทัยนะคะ เลือกที่จะทานมันแก้วก่อนนะคะ ตะกร้าที่มีมันแก้วก่อนนะคะแม่ๆ <laughs> ข้าวโพดยังนะคะข้าวโพด มันแก้วของโปรดก็ต้องใส่มันแก้วกันก่อนเลยนะคะนี่ <laughs> นี่นะคะ <laughs> ความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ น้องไทยบอก วันนี้อร่อยแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ อร่อยแต่เช้าเลยจ้า อร่อยแต่เช้าอร่อยแต่เช้านะคะแม่ๆ <laughs> เพิ่มความอร่อย ความสุขนะคะ ให้กับ ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะในเช้านี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับของอร่อยๆนะคะ ให้กับน้องอรทัยนะคะ <laughs> ยืนเสมอลืมเลยค่ะนี่ <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> โอ้ไม่พูดไม่จาเลยนะคะแม่แม่วันนี้บรรยากาศแบบมีแดดนะคะ เมื่อคืนมีฝนนะคะแม่แม่เมื่อคืนมีฝนจ้า อันนี้แดดออกแล้วในเช้านี้แดดแต่เช้าเลยนะคะนี่มีแสงสว่างแต่เช้าเลยจ้า <laughs> มีแสงสว่างแต่เช้านะคะแม่แม่ค่ะ บรรยากาศกำลังดี ยังไม่ร้อนมากนะคะนี่ บรรยากาศกำลังดีไม่ร้อนมากจ้า มาลุ้นกันน้องอรทัยจะกินข้าวโพดไหม <laughs> เอามารอลุ้นกันนะคะแม่แม่ว่าน้องอรทัยจะหยิบข้าวโพดไหม <laughs> อุตส่าห์ต้มนะคะ ต้มแบบ ต้มในช่วงมืดเลยนะคะแม่แม่แม่พรอุตส่าห์ต้มในช่วงมืดๆนะคะ ของอร่อยของอร่อยมาแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> ดูค่ะดู อะไรลูกโอ้ยเนาะ <laughs> อะไรจ้า อะไรคะอะไร <laughs> เอารีบกินรีบกิน ไม่มีใครแย่งหรอกกินกิน ไม่ได้นินทาสักหน่อย <laughs> พูดให้ได้ยินเลย ไม่ได้นินทานะคะ พูดให้ได้ยินเลย มีแอบฟัง <laughs> มีแอบฟังด้วยนะคะ เนาะ มีแอบฟังด้วยนะคะแม่แม่ มีแอบฟังเขาด้วย <laughs> เสียงเคี้ยวดังมากเลย <laughs> เอามารอลุ้นตะกร้านี่นะคะ ตะกร้าที่มีข้าวโพดนะคะ รอลุ้นกัน <laughs> เราลุ้นว่าน้องอรทัยจะ หยิบข้าวโพดไหม ข้าวโพดอยู่ในตะกร้าสีแดง <laughs> ส่วนตะกร้าสีน้ำเงินน่ะมีแต่มันแก้วนะคะมีแต่มันแก้ว แล้วเขาก็จะเขาก็มี เลือกนะคะเลือกที่จะทานมันแก้วในตะกร้านี้ก่อน <laughs> ส่วนตะกร้าที่มีข้าวโพดไม่เอานะยังไม่กินนะ พอดีพ่อเตยเอาตะกร้าที่มีข้าวโพดมาให้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะแต่ไม่หยิบนะคะแต่ไม่กินแต่พอเห็นพ่อเตยหยิบตะกร้าที่มีมันแก้วล้วนนะคะ ดันหยิบกินตะกร้าที่มีมันแก้วล้วนก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันนะคะแม่ๆมารอดูกันว่า น้องอรทัยเขาจะ ข้าวโพดนี้จะยังไงนะคะนี่มารอดูกัน <laughs> มารอดูกันนะคะ <laughs> มารอดูกันจ้า โอ้ยืนเสมอลืมเลยแบบนี้ <laughs> ยืนแบบเรียบร้อยมาก ยืนแบบเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ของอร่อยหนูมาอีกแล้ว <laughs> ของอร่อยหนูมาอีกแล้ว จัดของอร่อยให้หนูแต่เช้าอีกแล้ววันนี้ ดีใจจังเลยนะนี่หน้าความมีหน้านะคะน้องอรทัยแบบ แสดงแบบเหมือนมีความสุขนะ <laughs> โอ้เคี้ยวดังแท้ <laughs> เคี้ยวดังแท้นี่ฮะ เคี้ยวดังจังเลย เคี้ยวดังมากไม่อายใครด้วยนะคะนี่ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วตะกร้านั้นหมดแล้วดูดูดู จะหยิบอะไร จะค้นหาอะไรดูดู <laughs> โอ้ย มันแก้วไม่ ข้าวโพดไม่เอานะนี่ ข้าวโพดไม่เอาเลย หยิบมันแก้ว หยิบมันแก้วก่อนเลยนะคะ หยิบมันแก้วก่อนเลยข้าวโพดไม่เอานะแม่ เดี๋ยวมารอดูกันรอดูกัน นี่นะคะหยิบมันแก้วก่อนเลย <laughs> ตอนนี้มันแก้วหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวข้าวโพดแล้วข้าวโพดกัน ตอนนี้นางก็ค่อยๆนะคะ เก็บนะคะข้าวโพด <laughs> เก็บข้าวโพดนะคะแม่ๆมันแก้วหมดแล้ว ไหน โอ้มันแก้วหมดแล้ว เหลือแต่ข้าวโพดนะคะ ตอนนี้ ข้าวโพดกระจัดกระจายเต็มพื้นที่เลยนะคะ โอ้ยเนาะ <laughs> ข้าวโพดกระจัดกระจายเต็มพื้นที่เลยนะคะแม่ๆตอนนี้ มันแก้วนะคะ ทานหมดเรียบร้อยนะคะ อะไรลูกข้าวโพดหยิบข้าวโพดก่อนนั่นข้าวโพดเต็มตาเลยนั่น โอ้ยข้าวโพด <laughs> เออ เอ้นะ เอาโอ้หลุดหลุดหลุด <laughs> โอ้ยหลุดมือ หลุดมือนะหลุดมือ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่มอบความอร่อยๆนะคะ มาให้น้องอรทัยของเรานะคะ ได้ทานนะคะ อิ่มทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ แล้วก็มีความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอีกครั้งนะคะ ที่มอบความสุขความอร่อยนะคะ ให้กับน้องอรทัยของเรานะคะ ในครั้งนี้นะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ